สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอในการบันทึกข้อมูลเรื่องราวในการที่เราไปสวนทุเรียนครั้งแรกนะครับ สวนทุเรียน นี้ ชื่อว่าสวนทุเรียนของ ลุงเลือยและป้าอุนะครับ อยู่ตำบล บักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่นะ นี่ครับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับลุงเลื่อย
<laughs> นี่ครับ
นี่เจ้าของสวนลุงเลื่อยครับ
อ่าครับ
แปลงนี้ก็จะเข้าปีที่แปดนะลุงเนาะ ครับผมที่นี่ตำบลบักไดอำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์
ที่แปด ครับอันนี้เปิดเป็นสถานที่เรียนรู้หรือว่าแบบคนเข้ามาดูได้ไหมครับ
ก็จะเป็นศูนย์อ่าจะเป็นอ่าเครือข่ายสปก ครับ
อ๋อ
อ่าของแปลงใหญ่ทุเรียนแปลงใหญ่
ครับ อืม
ครับ
ปกติก็คือเข้ามาดูได้
ครับผมจะเป็นสวนเปิดที่เข้ามาดูได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ
อ๋อ ครับ อืม
ครับ ไหน ก็ขอเรียนเชิญนะครับ จะออกทุกปีนะครับ
ครับ
โดย ร่วม กันอยู่ที่นี่ก็จะประมาณหลายร้อยไร่นะครับมีหลายแปลง
<laughs> อ๋อ ครับ
นะครับ ก็แต่ละเจ้าก็ตามบริบทตามพื้นที่
ครับ
กันไปนะครับ
อืม นี่เริ่มตัดมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้เข้าปีที่สามปีที่สี่ปีนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
ตั้งแต่สี่ปีที่ปลูก
ครับ
ห้าปีก็
ครับ
เริ่มปลูกเริ่มเริ่มเก็บได้แล้วเนาะ
ครับ
ครับอืม
ทำยังไง
เริ่มเริ่มตัดรอบแรกนี้ ช่วงเดือนไหนครับที่เราเริ่มตัดได้
เอ่อก็จะดูอายุเขาครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็จะดูอายุเขารุ่นนี้เขาก็จะออกดอกสามรุ่นนะครับ
อืม
รุ่นแรกก็ไปหมดแล้ว รุ่นสองอันนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายครับ รุ่นสาม
รุ่นสามแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
สัก
รุ่นแรกจะไม่เยอะเพราะว่าปีนี้เราเจอปัญหา ภัยแล้งอากาศร้อน
ครับ อืม
นะครับ เราก็ควบคุมไม่ได้ เพราะว่า ระบบน้ำของเรามันอาจไม่เพียงพอ
อ่าอันนี้เป็นน้ำอะไรครับพี่
นะครับ เป็นน้ำบาดาล
บาดาลอ๋อ
ครับแล้วก็ช่วง
ครับ
แล้งๆมากก็จะ สุรถขนขึ้นมาเติม
ที่ว่ารอบแรกนี่คือเดือนไหนครับพี่ที่เริ่มตัด
รอบแรกรอบแรกก็จะประมาณเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ครับ
พฤษภา
รุ่น
ไหมฮะ
พฤษปลายปลายพฤษภา
อ๋อปลายปลายพฤษภา
กลางกลางพฤษภาเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภา
แล้วเราก็รุ่นสองอันนี้รุ่นสาม
ก็อันนี้รุ่นสามครับ
แล้ว อ่ารุ่นสามมันจะจบ
รุ่นสามก็หมดเลย
หมดเลยก็คือ
ครับแล้วก็ล้างต้น
อ๋อพฤษภามิถุนามิถุนาก็คือตอนนี้ก็คือ
ครับแต่งใบ ครับคือรุ่นสุดท้ายแล้วนี่
สุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ตอนอย่างน้อยๆต้นหนึ่งก็จะประมาณ อย่างต้นนี้ก็จะตามดูเขาตัดออกไปเนาะก็จะเยอะ
ครับ
ครับต้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบสี่สิบห้าสิบลูกครับต้นนี้
อืม
ครับแต่ปีนี้สวนนี้ดก ดก
ครับอืม
ดก ครับดกมาก
แล้วหลังจากการตัดเสร็จเราดูแลต้นอะไรยังไงต่อครับพี่
อ่าหลังจากตัดเสร็จเราก็ล้างนะครับ ตัดหญ้า
อืม
ฉีดยาป้องกันเพลี้ยพวกอะไรตัดแต่งกิ่งเตรียมฤดูกาลเขาไว้
ครับ อืม ครับ
ครับเพื่อให้ปีหน้าเขาออกไล่ๆกัน
ครับ
ครับ
อืม <laughs> ฝึกครั้งแรกเลยครับที่เพิ่งได้มาเห็นต้นทุเรียน
ครับ ยินดีครับยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับ
ครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ
อ๋อมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็จะเปลือก เปลือกเปลือกก็จะบาง เปลือกก็จะบางครับ
อืมอันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะครับพี่
ของลุงเลือยเป็นหมอนทองครับ
หมอนทองเนาะ
ครับเปลือก
อืม
เปลือกพอได้อาอายุเขาได้ปีที่เจ็ดที่แปดเขาก็จะ
ครับ
รสชาติเขาก็จะ กรอบนอกนุ่มในบ้างก็จะไม่มีกลิ่นนะครับ
<laughs> อ่า
ทุเรียน
ครับ
ทุเรียนเมืองช้างของเราจะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะครับ
อ่า ครับ
จะไม่กลิ่นจัดเท่าไหร่
อืม
ครับ
ปีนี้กับปีนี้กับปีก่อนๆถือว่าผลผลิตอะไรแตกต่างกันไหมครับความแตกต่าง
อร่อยครับ ก็มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศครับอากาศ
ครับ
เพราะว่าโซนนี้มันจะร้อนเนาะ
อ๋อครับ
ครับมันจะร้อนหน้าร้อนมันร้อนมันแรงจริง ๆ ครับ
ครับ
ถ้าถ้าเหมือนภาคกลาง ถ้าเหมือนจันทร์เหมือนตราดเหมือน ชนหรืออะไรทางนู้นเขาอากาศเขาจะได้ แต่เราเราก็ถือว่าเราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าก็ประสบผลสำเร็จครับ
อืมครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ให้ความรู้ นะครับผม นอกจากจะให้ความรู้แล้วนะครับ เราก็ได้ชิม ทุเรียนสดๆจากต้นเลยนะครับเนี่ยก็นั่งกินกันใต้ต้นทุเรียนกันเลยนะครับผม ครับเป็นอะไรที่สดแล้วก็ ฟินมากครับผม